สวัสดีครับอยู่กับผม HANK_STAMP นะครับวันนี้อยู่ใน map Roblox เอ้ยทุยเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Nightlight นั่นเองนะหรือว่าเป็น map ที่ชื่อว่าซับพงมนะ ใน part 2นะ part แรกเราเล่นกับไอโฟโต้ไปแล้ว part นี้จะมาเล่นกัน3คนกับไอใหม่นะ มา
ใช่ครับกับไอ้ใหม่แล้วครับ
พร้อมกันยัง ไปเลยปะพร้อมทำเพลง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไอใหม่ไม่เคยเล่นนะแต่มัน พอจะดู เซิร์ฟมาแล้วนิดนึงแล้วเราก็ไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมเลยนะว่ามันต้องเล่นกันยังไง
อ่ะแล้วมึงไม่รอกูเลยไปไหนก็ได้
ลงขึ้นมา มีแค่ผมกับไอโฟโต้นะเคยเล่นกันไปแล้วถ้าใครยังไม่ดูคลิปแรกไปดูคลิปแรกก่อนนะครับผม ไป ดูความทำเพลงไอ้นี่มัน2คนนี่หว่า มาเข้าเกมแล้วนะ ก็จะบอกไอ้ใหม่มันเคยเล่นมาใหม่บอกมาก่อน
ไม่เคยเล่นเลย
ว่าเพิ่งเล่นมาเมื่อวานนะแต่ตอนนี้เป็นเวลา 4:33 นะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยน่ากลัวได้บรรยากาศสักเท่าไหร่ตอนแรกเราว่าเราจะไกลไปเล่นกันประมาณเที่ยงคืนนะ แล้วแมปคือมันจะให้เราหาเลยนะโฟโต้อธิบายให้เอาใหม่ฟังดิ
ในแมปนี้มันจะให้เราตามหาตัวอักษรที่อยู่ด้านบน
อุ้ย
ใช่ มันแปลว่าอะไรนะเห็นแก่ตัวใช่ปะ ตัวอักษรที่อยู่ด้านบนใช่ปะโฟโต้ ขอบใจมากน้อง คือกูอธิบายง่ายๆนะจะได้คุณดูฟังไว้ด้วย เขาที่กูรู้นะก็คือเราให้เราหาตัวอักษรแล้วก็เอาชีวิตรอด จนกว่าจะได้ตัวอักษรครบ3ครั้งปะ ทำให้เห็นแก่ตัว
นี่พี่สแตม เพื่อนพี่ใหม่
และอย่าให้เทียนหมด เพื่อนได้ไหมไม่มาดูเพื่อนมึงไหม
เอาเพื่อนกูหาพวกมึงไม่เจอเลย
มึงอยู่ไหน ไม่เทียนมึงดับเหรอ
โอ้ยมามึงมา
เฮ
มึงมามึง้มา
ยมันจะมาเป่าเทียนไอตัวดำๆนี่เราไปดูแล้วนะว่ามันจะมาเป่าเทียนนะ เราอยากให้มันเป่า
จุกวิ่งวิ่ง
พอมันเป่าเทียนเราปุ๊บ ไอตัวดัมมี่มันก็จะมาหาเรานะไม่มีนั้นเปล่าไม่
นี่พี่สแตม
ไอ้เหี้ยสิ่งเหี้ยอะไรดังจัด
พี่ดูผมดิ <laughs> วิ่งจุก วิ่งจุกรอบโต๊ะ
มีนี่เปล่าไอ ไม้ขีดไฟมีเปล่า ไม่
ไม่มี
เมา
มีแต่หินเหล็กไฟอ่ะ
และขอบคุณหินเหล็กไฟนะครับที่
พอเอ้ย
อ้าวลดเสียงสักหน่อยดีกว่า
มีแต่หินเหล็กไฟ
เนี่ยมาคิดไฟเรียกไฟพ่อไงเหี้ย
โอเค ไม่เคยดูสีจริงอ่ะ
ไม่ดูไอ้เหี้ย ไม่มีเงิน
งานฟอร์มช่างไม่ใช่เหรอ
กูในฟอร์มช่าง นี่มึงมีใครคิดไฟไหมเนี่ยเอามาดิ อย่าให้มันดับเป่าทีอ่ะ อย่า
เฮ้ยเฮียตัวเฮียนี่มากูจำได้เลยตัวเฮียเนี่ย
นี่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันจะกลายร่างเว้ยมันจะกลายร่างเป็นเดอะฮักเว้ย
เหลืองๆเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮีย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย ตัวเฮียอะไรเต็มเลยเนี่ย
อ่า
ใจจะวายอีกแล้ว
พี่ พี่
โอ้ยเป็นมา
อย่าให้มันเป่าเทียนมึงอย่าให้มันเป่าเทียนมึง
โอ้ยผูไม่โดนดิ
มันโดนเว้ยมันผูกไปแล้วมันคือมันโดนเว้ยน้อง
พี่ด้านบนมีสองอันเลย
ไม่ขีดไฟกด F กด F จุดไม่ขีดเนาะ
โอ้
เราต้องหา
โอ้ย
ก็คือคลิปนี้เราจะกะแบบเอาให้แบบแม่งชนะเลยนะ กะมาแบบดีๆอ่ะ
เออเรามาสามทำไม
เออ
มาแล้ว
คือบางอันแล้วแบบตกใจไปแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกของกระจอกอย่างเงี้ย
เออ
กระจอกไอ้เหี้ย
ผมเจอตัวสอน เลยพี่หนึ่งตัว
ไปใหม่ไปกูไป
เราไม่เจอไอ้เหลืองเลยอ่ะ
ไอ้เหลือง ไอ้เหลืองมันจะหาย
เฮ้ยเราจะชนะแล้วเอาดี
ไม่มันต้องเก็บ3 ครั้งเว้ย
อ้าวเหรอ
อันนี้จุด เห็นไอ
เก็บ้สามครั้งแล้วโอ้โห
เพื่อนมันบอกมา
ยอดจริง
เฮ้ยทำไมรีรูปดำวะ หรือว่าจะเป็นปริศนา
ๆอุ้ย ดูหน้าตัวนี้
น่ารัก
น่ารักเลย
อ่าเจอละ
สวย go to อะไร the door อะไร
อือหือ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วอันนี้ด่านสองอะไรนะ
น่าจะเป็นด่าน 2เห็น FC เพื่อนมันบอกมา
เหมือนเดิม ด่านสอง
ว่า ถ้าเราเข้าด่าน2ด่าน3มันจะมี monster ตัวใหม่เข้ามา ซึ่งเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ศึกษากันมาก่อน
กูมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างหลังกูนี่หว่า
ไอ้น้องเอ้ย
<laughs> พี่เรามาดูพี่ใหม่กันดีกว่า
ช่างมันให้มันไล่ไปน้อง
เออมาชั้นใต้ดินติดกลับไปเนี่ย
คือเทียนเราไอ้นั่นเราเยอะจริงก็แล้ว
ดับเลย
คือจิมมี่ไม่ได้เล่นแล้วแน่ขออนุญาตเรียกจิมมี่นะ
อยู่ชั้นใต้ดินฮัลโหลมานะ
เรียกเบเต้ไม่ค่อยถนัดเลยเบต้าเลยอะ เรียกจิมมี่ดีกว่าเพราะตัวมันเป็นจิมมี่อะ
เจอหนึ่ง
สวยไหมสวย เฮ้ยกูเจออีกอันนึงตัว E
ฮัลโหลเทนหมดแล้วอ่ะ
ไม่แม็กกี้ไฟเลอร์
เอ้ยไม่คิดไฟหมดแล้วแต่เทนยังไม่หมด
ว่าไม่ต้องมีคนน็อก
ทำไมผมรู้สึกตานี้
ไอ้เหี้ยตัวเหลือง
อะไรนะโฟโต้ว่า
ทำไมผม เทียนมันอันนี้จังวะพี่
ไม่เว้ย
อันนี้มีแล้ว
อย่าเพิ่งจุดเทียนเว้ยถ้ามันแบบ
มาแล้วมาแล้ว
มันยังสว่างอยู่นิดนึงอ่ะอย่าเพิ่งจุดเทียน อะไรมึงเนี่ยเฮ้ย
เป่า
เฮ้ย จุดเลยควายทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เสียงใครวิ่งมาวะ
ได้ตัว F เว้ย เกือบแล้วมึงเกือบโชคดีอะ
แล้วคือไม่งั้นไม่มีไม้ขีดแรนดอมให้เราใหม่ด้วยไงพี่
เออว่ะก็คือมันหายแล้วหายเลยเหรอ ใช่ปะ
มันไม่ได้สปาวให้เราอ่ะ
ไม่ได้สปาว
มาอีกแล้ว
โตโจกันไปเนาะ
ไอ
ไม่ต้องกลัว
หมดแล้วพี่
ไม่ได้กลัวไป ว่าคลิปนี้ก็อาจจะไม่ชนะว่ะกูดู ไอ้เหี้ย
พันสองด้านพอ
คลิปนี้กูไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปุ๊บปุ๊บจุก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 มาสเตอร์ไงจุกมาสเตอร์
สัตว์โจกโจก เป่าน่ะ
เอ้ย
มึงจะเปิดไปตัวน้ำเหี้ยอะไร
จุกมาสเตอร์จุกมาสเตอร์
ไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีแสงไม่มีแสงไฟไปด้วยพี่สแตม
ไม่ มึงเอาใครมาด้วย
ใครไม่มี
ไม่มีพ่อมึงไอ้เหี้ย
อุ้ย <laughs> มันไปหาใครอะ
ไอ้สัตว์นี่นะกูจุดเทียนนี่กี้ไม่มันมาหากูเว้ยแต่กูเจ็ดอ้าว
โฟโต้เหรอ เรียบร้อย
เฮ้ย
ที่มันล้วงผมคาตู้เลย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้มันตบกูไอ้แตม
ใจกูจะวาย ไอ้เหี้ย บางอันแล้วแบบตกใจไปแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกของกระจอกอย่างเงี้ยน่าสัตว์
เมื่อกี้มันวิ่งผ่านไอ้แตมไปเลยแล้วมันมาตบโฟโต้อะ
เฮ้ยเทียนอย่าให้
อีกแล้วตัวเป่าเทียน
มันเป่าเทียนพี่น้อง
เออมันจะแปลงร่าง
มันเป่าเทียนใครวะ
ไม่พี่ เมื่อกี้แม่งมันเปลี่ยนร่างแล้วอะเลยพอพี่สแตมมาแม่งมันพอพี่สแตมมามันกลับร่างอันนั้นเลยอะ
ได้อยู่คนเดียวเหรอวะเฮ้ยแต่มันเดินผ่านพี่เลยนะแต่พี่ว่าในเกมมันจะมาฆ่ากูเว้ย
เออ เออเดินผ่าน เดินผ่านไปสองคนเลย
ในเกมมันจะมาฆ่ากูแต่กูจุดเทียนทันที่จะ
เรียบร้อย
เทียนกูหมดตัวใครตัวมัน
เรียบร้อย เรียบร้อย
ชุบกันไม่ได้แล้วด้วยกูพูดแค่นั้นแหละ เฮ้ยหรือว่าเราแต่เรามาลบตรงแสงไฟมันจะเป็นไงวะ ลบตรงนี้
ไม่น่าได้
เพราะมันก็มีแสง
คิดว่า
เฮ้ย
มาแล้วไง
ตัวใครตัวมันนะ
แม่งล็อกผมด้วย
มันกลับร่างปะ
เมื่อกี้มัน
เฮ้ย
เอ้ย มาได้ไงวะ
ไม่รู้ไปถามมันกับตัวดิ เฮ้ยกูไม่มีไฟมึงยังจะมาเป่ากูอีกเหรอ
มาแล้ว
เฮ้ยพี่ระวังเลยเสียงเท้ามันมา
ชิบหายแล้วไม่ชิบหายแล้ว ไม่
มันเอามึง
ไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่หลังหลัง
ไอ้เหี้ย
ตาย ตบกูตายเลย ทีเดียวอะ
ปู่เจ้าพี่สเต็มมา
ไอ้เหี้ยเอาไหม เราอย่าใช้แบบจนเปลืองเว้ย ตาที่แล้วเราแบบเราใช้จนเปลืองมากเลยนะ
เก็บไป
จนถึง อันนั้นอะ ด่านที่สอง
เฮ้ย
ผมรู้สึกว่าพอพี่สแตมมาเล่นแบบนี้พี่สแตมแบบรู้สึกฝันอ่อนขึ้นอะ
ไม่อยากเล่นแล้วว่ะ
เจอตังค์
ปิดแมปเลยไหม
หัวใจทศกัณฐ์
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
<laughs>
ปัญญาอ่อน
เมื่อกี้ผมกำลังลงบันไดอะแล้วอยู่ๆไม่มันมา จัมป์สแกร์ผมอะ
ใครอะ
แม่งผมไตวายเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไปเอาเคียทางตันเอาทางนี้ มาย้ายโดนมาใหม่
ชั้นใต้ดินผมไป
เรา เราอย่าให้โดน
จูแล้วใครปิดประตูวะไอสัตว์
โอ้โห
มันเป่าใครวะเป่ากูแล้วกูไม่มีไม้ขีดไฟ
โดนทั้งคู่เลยไม่ใช่เหรอเลยไง
ก็ไม่รู้อ่ะมันก็โดนนะ
เนี่ยไม่ขีดไม่ขีดไม่ขีด คนนี้คุณ
เอาวะ
สองอันเลยข้างล่างก็มี
ด้านล่างอะมีเยอะนะพี่ไม้ขีดอะ
มึงมีไม้ขีดไฟเปล่า
ผมมีสาม
ไอ้ใหม่อ่ะ
ตัวมีสาม
โอเคกูเก็บ
เก็บเลยเก็บเลย
เราจะใช้แค่แบบประหยัดประหยัด
แล้ว ด่านแรกมันมาเลยไปตัวเหลืองๆอะ
มาเลยเว้ยมันมาหมดทุกด่านละ กูดูละ
ถ้ามันจะมาก็ต่อเมื่อมันอันนี้ใช่ปะ นี่ไง
มันจะมาต่อเมื่อเราไม่ได้จุดเทียนเว้ย
เมื่อกี้มันจะมาหากูจุดเทียนมาละ นะ
จิมมี่นะ
รอมันออกไงอะ
ใครมาหามึงจิมมี่
ไอ้ดำไอ้ดำดำเอสเปรสโซ่
ทำเอสเปรสโซ่
รอมันออกละ
ฉายา
เอ้ย จุกรอบโต๊ะอะเป็นไง
จุกรอบโต๊ะ ดำเอสเปรสโซ่ฉายาจุกรอบโต๊ะไอ้เหี้ย ไปที่ประตู
ประตูไหนเอ่ย
ประตูที่เราเกิดอะ ตอนนี้กูไม่ได้จุดเทียนนะ หน้ามืดตามัว
ใครที่เป็นลม
ใช้ยาดมตับเปอร์เซียน
อืม
เฮ้ยแล้วมันไม่รีเทียนให้กูด้วยไอ้เหี้ยเทียนกูยัง สว่างไสวนิดๆหน่อยๆ
มีชั้นสอง
พี่ พี่ข้ามไปได้ไงเนี่ยพี่สแตมตัว L
กูมองไม่เห็นน้องพี่ไม่ได้เปิดไฟ
โอเค
เอ้ยเจอ
เมื่อกี้ผมเห็นมีคนเพิ่งจุดไฟเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยจะรับไม่ได้นะ
เฮ้ยเอ้ยสวยโอ้โห
อ้าว
ไอ้เหี้ยตอนนี้โฟโต้แม่งแบกว่ะ ตาท้าย
อะ
เราจะจบ EP นี้ใช่ไหมเราจะเล่นจบใช่ไหม
ได้แล้วเอานี่ไงเปิดมาก็เจอเลย
เฮ้ยมันมาเลยโฟโต้
อุ้ย
จัดการมันน้อง
อุ้ยมันบั๊กมันบั๊ก
ต้องให้โฟโต้เนี่ยเจ้าชาญกันเรื่องจุ
โอเคโฟโต้ไป
กผีนะ
อ๋อมันจะมาอ๋อมันไม่ได้บั๊กมันมาหาห้องแต่งไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ใช่มันมาได้หมด โฟโต้เชี่ยวชาญกัน
แล้วก็
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรวะเฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้ก็ตกใจ
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไอ้ไม่
อะไรวะ
มาชุบกู ไม่
พี่นี่
อยู่กับกูไม่ต้องมา ไอ้เหี้ยไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยจิมมี่ข้าง
มันไปอะพี่
เทียนกูดับแล้วด้วยเพื่อน
ไม่นะ EP นี้
มันเป็นเสียงอะไรอ่ะ
พี่อย่าออก
ก็คือคลิปนี้เราจะกะแบบเอาให้แบบแม่งชนะเลยนะเพื่อนได้ไหมไม่ดูเพื่อนมึงไหม มีนี่เปล่าไอ้ไม้ขีดไฟมีเปล่า มึงอยากให้มันเป่าเทียนมึง
กูแม่งผูไม่โดนอีก
ขอบใจมากน้อง
มาได้ พี่อย่าเอาเฮ้ยมาได้แล้วพี่มาได้แล้ว
จุดเทียนมาโฟโต้ไอ้ไม่มา เร็วเดี๋ยวกูจะตายชุบกูก่อน กูจะตายเฮ้ยจิมมี่เฮ้ย
ผมก็จะตาย พี่ผมจะตายแล้ว
กูจะตายแล้ว
แบร
แบะตาย
จบอีกจบจริงเลยพี่EP จบ จบอย่างรวดเร็ว
เอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะ สำหรับเกม Nightlight โอ้โหเยี่ยมันก็ยังตะโกน เกม Nightlight นะ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยคุณเต้
สรุปเราไม่ผ่าน
โอ้โหเปิดมาแล้วตายเรียบเลยเหรอเป็นอะไรกันนะ
ไอ้เหี้ยแม่ง พ่อมึงไอ้เหี้ยมึงยังไม่ทันทำเหี้ยเลย แม่ง แต่กูจะวาย
โอ้โห
เราไม่รู้ว่าเราจะมี EP 3 มันนะแต่ต้องคิดกันก่อน อ๋อ EP นี้เราเล่นกันมาไกลมากแล้วนะจนใกล้จะจบเลยใช่ไหม
ใช่พี่
ก็ เราจะดูก่อนว่าจะมี EP 3 ป่ะถ้าคลิปยอดวิวถึง ตามที่เรากำหนดไว้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบขอบคุณทุกท่านเลยครับสำหรับวันนี้ บายครับผม